โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับฟาสก็มีเรื่องราวสุดพิเศษจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับ ก็เรื่องที่ฟาสอยากจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนี่เลยนะครับ หมอนนะครับ ก็ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ ว่าตัวฟาสเองเนี่ยเป็นคนที่ซื้อหมอนมาเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ เนื่องจากอายุที่อาจจะมากขึ้นนิดนึงนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องของการปวดบ่าปวดคอปวดหลังต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายเลยนะครับฟาสก็เลยได้มีโอกาสนะครับลองเปลี่ยนหมอนไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในวันนี้ฟาสก็จะเอาหมอนบางตัวนะครับที่ฟาสมีอยู่เนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังละกันว่า feeling นะครับในการนอนหมอนแต่ละใบเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็หมอนตัวไหนเนี่ยนะครับมันช่วยเรื่องการปวดบ่าปวดหลังเนี่ยได้ดีที่สุดสำหรับฟาสในตอนนี้นะครับซึ่งหมอนที่ฟาสจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 4 ใบด้วยกัน ก็จะเป็นหมอนยางพารานะครับ2ใบนะครับแล้วก็เป็น Memory Foam อีก 2 ใบนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลยละกันนะครับ ก็สำหรับตัวแรกนะครับที่ฟ้าอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือเป็นหมอนยางพารานะครับ ตัวนี้เลยนี่นะครับ ยี่ห้อก็คือฟ้าไม่แน่ใจว่าเขาจะอ่านว่า ปาเทคหรือพาเทคอะนะครับ ก็เอาไปว่าประมาณนี้ละกันนะครับ ซึ่ง หมอนใบนี้นะครับ เรียกได้ว่าอาจจะเป็นหมอนตัวแรกในวงการที่ฟาสเริ่มซื้อเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเนื้อของมันเนี่ยมันเป็นยางพาราแบบล้วนๆจริงๆนะ ซึ่งจริงๆ ปกติเขาเย็บติดนะ แต่เนี้ยฟาสผ่าออกมาเองนะ โอเคปะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เย็บกลับนะครับ เพราะว่าเอาไว้เผื่อซักปลอกหมอนด้วยอะไรแบบนี้นะครับ คือหมอนยางพาราเนี่ยฟาสว่าข้อดีของมันเลยอ่ะคือคนที่เป็นภูมิแพ้แพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ยมันใช้ได้นะโอเคเลย มันไม่เก็บฝุ่นอ่ะ แล้วก็จากที่ฟาสใช้มานะ มันไม่ได้มีกลิ่นยางอ่ะอาจจะมีช่วงแรกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยกลิ่นยางก็จะไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งหมอนใบเนี้ยที่ฟ้าซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นทรงปกติเลยที่เรานอนนะครับ feeling ในการนอนของหมอนยางพาราเนี้ยนะครับบางคนเนี่ยอาจจะถามว่าเอ๊ะมันแข็งไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ feeling ในการนอนหมอนยางพาราฟ้าต้องบอกว่า ฟ้ารู้สึกว่ามันกระจายน้ำหนักได้ดีนะครับ แต่ว่า ตัวหมอนเนี่ยมันจะค่อนข้างหนักนิดนึงจะเป็นตัวที่แบบมีน้ำหนักเลย แล้วก็เนื้อมันเนี่ยจะแน่นแต่ว่าเด้งนะครับ คือเป็นแบบแน่นๆเด้งๆอ่ะอยากให้นึกถึงภาพเวลาเราดูโฆษณาพวก พุดดิ้งเยลลี่อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบจิ้มๆแล้วมันเด้งๆอ่ะคือหมอนมันจะเป็น feel แบบนั้นเลยนะครับ ทีเนี้ย เวลาฟาสนอนเนาะด้วยความที่ว่ามันเด้งนิดนึงเนี่ยนะครับมันทำให้เวลานอนแล้วเรารู้สึกว่าพอเวลาพลิกหัวครับเวลาพลิกไปพลิกมาเนี่ย มันรู้สึกเหมือนกับว่าหมอนเนี่ยมันไม่ได้รับน้ำหนักเราดีเท่าที่ควร แต่จริงๆมันกระจายน้ำหนักได้ดีนะ แต่ด้วยมันอาจจะเป็นด้วยความที่ว่า feeling มันเด้งอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันนอนแล้วมันเหมือนมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับสำหรับหมอนยางพาราตัวแรกเนาะ ก็พอมันเป็นอย่างนี้เนาะฟาสก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวหมอนยางพาราเนี่ย feeling มันโอเคแหละ แต่ว่าอยากหาหมอนที่มัน รับ กับสรีระเรามากขึ้นนะครับฟาสก็เลยไปได้ตัวที่ 2 มานะครับซึ่งตัวที่ 2 ที่ได้มานะครับก็จะเป็นนี่เลยนะครับก็จะเป็นหมอนยางพาราเหมือนกัน แต่ว่าเป็นของ Dunlopillo นะครับแล้วก็ทรงเนี่ยก็จะเป็นทรงที่เขาเรียกว่าเป็นทรงหมอนเพื่อสุขภาพปะนะครับที่มันจะเป็นโค้งๆแบบนี้นะครับก็น่าจะเรียกว่าเป็นหมอนเพื่อสุขภาพเนาะนะครับก็เป็นยางพาราเหมือนกันนะครับถ้าเพื่อนๆดูข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันก็จะเป็นรูๆนะครับก็เป็นรอยปั๊มที่เขาปั๊มยางพาราลงไปเนาะ feeling ความแน่นความเด้งเนี่ยในการนอนเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวแรกที่ฟาสบอกไปเลยนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยพอมันเป็น shape เนาะมันก็จะรองรับช่วงต้นคอเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับแต่ว่าทรงหมอนอันเนี้ยนะครับที่ฟ้าซื้อมาเนี่ยฟ้าไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียกว่าเป็นทรงอะไรเนาะมันน่าจะเป็นทรง contour นะครับแต่ว่ามันจะมีเป็นตุ่มเหมือนตุ่มที่ช่วยนวดหัวนวดคอนวดอะไรประมาณนี้ด้วยอ่ะแต่ฟ้าก็ไม่เข้าใจหลักการการทำงานเหมือนกันนะเพราะว่าเวลานอนแล้วเนี่ยฟ้าไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยนวดหัวแต่กลับมีความรู้สึกว่าแบบ มันดูเหมือนมันจะรำคาญอ่ะว่าแบบเฮ้ยปกติเราเคยนอนหมอนเรียบๆเนาะแต่พอนอนหมอนแล้วมันมีตุ่มๆอ่ะเรามีความรู้สึกว่าแบบ ทำไมมันเหมือนมันมีอะไรมาแบบดุนดุนหัวเราอะไรประมาณนี้นะครับ feeling ในการนอนตัวนี้นะครับนอนไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็โอเคเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาที่ฟ้าเจอก็คือว่าตัวฟ้าเองเนี่ยจะเป็นคนที่นอนหมอนสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันค่อนข้างต่ำนะครับคือฝั่งหนึ่งอ่ะถ้าฟ้าจำไม่ผิดเนาะฝั่งหนึ่งเนี่ยฝั่งเตี้ยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ10เซนและฝั่งสูงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ12เซนแต่ประเด็นเลยคือมันสูงแค่ช่วงตรงคอไงมันไม่ได้สูงแบบทั้งใบเนาะ เวลานอนแล้วอ่ะฟ้าก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ มันรองรับสรีระฟาสได้ไม่ดีเท่าที่ควรอ่ะถ้าใครที่ไม่ได้นอนหมอนสูงมากอ่ะฟาสว่าก็โอเคนะแต่ถ้าคนที่นอนหมอนสูงนิดนึงอ่ะฟาสว่าอาจจะรู้สึกแบบพอเวลานอนลงไปแล้วพอมันต่ำอ่ะเราจะมีความรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยมันเงยหน้าขึ้นอ่ะคือมันแบบมันจะเงยหน้าขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราจะรู้สึกแบบ เหมือนเวลาเราหายใจอะครับอากาศหรือว่าความเย็นอ่ะมันเข้าคอเราเยอะมันจะ feeling แบบประมาณนั้นเลยนะครับฟาสก็เลยเปลี่ยนนะครับจากหมอนยางพาราเนี่ยนะครับก็เปลี่ยนไปลองซื้ออีกใบหนึ่งมานะครับซึ่งตัวที่ฟ้าซื้อมาเป็นตัวที่3เนี่ยก็เป็นตัวที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ตมากเพราะว่าเห็นโฆษณาเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็คือ นี่เลยนะครับตัวนี้นะครับก็คือโชวานะครับที่เราจะเคยได้ยินกันนะครับว่าเป็นหมอนเต๋าสลบเหมือดใช่ไหมนะครับ จริงๆตอนซื้อมา จริงๆตอนซื้อมาเนี่ย คือหมอนเต๋าเป็นยังไงต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือวัสดุของหมอนเต๋าเนี่ยมันเป็น hyper memory foam เขาเรียกว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าฟาสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็น hyper memory foam ยังไงเพราะว่า feeling ในการนอนที่ฟาสลองนอนมาเนี่ย มันไม่เหมือนกับ memory foam ทั่วๆไปอ่ะนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนาะแต่ว่าลักษณะหมอนเล่าให้ฟังอย่างนี้ละกันคือหมอนเนี่ยถ้าเราแกะดูออกข้างในเนาะนะครับข้างในเนี่ยเขาจะผ่าเป็นตารางเป็นตารางเหมือนตารางหมากรุกตารางหมากฮอสเลยนะครับ เป็นลูกเต๋าลูกเต๋าเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็หมอนเนี้ยมันจะมีอยู่2ด้านนะซึ่ง2ด้านเนี้ยจะไม่เหมือนกันด้านหนึ่งเนี่ยจะนุ่มกว่าส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันจะ แข็งกว่าจะแน่นกว่านะครับหมอนตัวเนี้ยนะครับแรกๆที่ฟาสนอน feeling ในการนอนอย่างที่ฟาสบอกไปเนาะว่ามันไม่ได้เหมือนกับเรานอน memory foam อะแต่ฟาสจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรานอนบนฟองน้ำแน่นๆมากกว่านึกถึงภาพแบบฟองน้ำล้างจานอะไรประมาณนั้นเลยแต่ว่ามันไม่ได้ยวบแบบขนาดฟองน้ำล้างจานนะมันจะมีความแน่นกว่าหน่อยอะนะครับแต่ว่าโดยรวมก็คือมันแบบมันเป็นหมอนที่นิ่มเลยนะครับโดยรวมของเจ้าตัวนี้ฟ้าต้องบอกเลยว่ามันกระจายน้ำหนักได้ดีมากๆเลยแรกๆที่นอนนี่คือแบบรู้สึกได้เลยว่าแบบเฮ้ยคือพอนอนลงไปปุ๊บอะมันน้ำหนักหัวเราอะมันโดนแบบมันโดนกระจายออกไปทั่วเลยอะนะครับ ก็ ฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกนุ่มหน่อยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกแน่นหน่อยแต่เหมือนเดิมปัญหาเดิมของฟ้าก็คือว่าพอมันกระจายน้ำหนักเยอะเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าหัวเราอะครับที่เวลานอนลงไปเนาะมันก็ยุบลงไปเยอะนะครับพอมันยุบลงไปเยอะเนี่ยกลายเป็นว่าหมอนมันก็ต่ำนะครับประกอบกับว่าถ้าเพื่อนๆดูความหนาของหมอนเนี่ยหมอนมันไม่ได้หนามากนะครับมันหนาอยู่น่าจะประมาณสัก น่าจะประมาณ10เซนหรืออะไรประมาณนี้เท่านั้นเองนะครับคือถ้าดูข้างๆเนี่ยจะเห็นเลยเนาะแล้วก็มันไม่ได้เป็นทรงที่แบบเหมือนหมอนทั่วๆไปที่ตรงกลางมันจะนูนขึ้นมานะครับฟ้านอนแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยถนัดอีกนะครับพอมันไม่ค่อยถนัดอย่างเงี้ยนะครับทางโชวาเขาก็มีตัวเสริมแผ่นเสริมนะครับความสูงของหมอนเอาไว้แบบปรับระดับนะครับให้คนที่แบบเฮ้ยชอบนอนหมอนสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อมาได้นะครับซึ่งแผ่นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับข้างในเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนคล้ายๆคล้ายๆเนื้อคล้ายๆกับตัวหมอนเลยก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวฟองน้ำที่มันแน่นๆนะครับแล้วก็เราสามารถเปิดซิปนะครับของหมอนตัวนี้มันจะมีซิปอยู่เนาะนะครับเราก็สามารถเปิดซิปออกเนี่ยนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับใส่เข้าไปข้างในได้เลยนะครับแล้วก็ปิดนะครับก็เอามาใช้นอนอย่างนี้ได้เลยแต่ว่าพอฟ้าลองเอามาใช้ดูจริงๆแล้วว่า ไอ้เจ้าตัวแผ่นเนี้ยแผ่นเสริมความสูงเนี่ย มันจะมีขนาดใหญ่กว่าถ้าเพื่อนๆมองเห็นเนาะเดี๋ยวฟาสพยายามทำให้มันเท่าๆกันเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองเห็นเนาะมันจะมีขนาดใหญ่กว่าหมอนเดิมเนี่ยนิดนึงนะครับทำให้เวลาตอนที่ฟาสนอนเนี่ย คือ ตรงช่วงคอช่วงหลังเนี่ยมันจะมาเกยอยู่บนแผ่นที่ แผ่นเสริมเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเหมือนกับมีอะไรมาดุลตรงหลังเราอะนะครับแบบเป็นเหลี่ยมๆมาดุลตรงหลังเรานิดนึงอะแล้วเวลานอน feeling ของความสบายที่ใช้เจ้าหมอนเต๋าเนี่ยมันก็แบบมันไม่ได้สบายเหมือนกับตอนที่ถอดแผ่นรองออกอะนะครับแต่พอถอดแผ่นรองออกปุ๊บมันก็รู้สึกว่าหมอนมันต่ำไปอีกนะครับแล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับอาการปวดบ่าปวดหลังของฟาสเนี่ยมันก็ เหมือนเดิมนะครับก็พอมันเป็นอย่างนั้นนะครับฟาสก็เลยลองเปลี่ยนนะครับไปเป็นหมอนอีกใบหนึ่งก็เป็นตัวที่4นะครับที่ฟาสจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับซึ่งตัวนั้นก็คือ นี่เลยนะครับก็ตัวนี้นะครับจะเป็น Akemi นะครับเดี๋ยวฟาสให้ดูแท็กก่อนจะเป็น Akemi นะครับ Memory Foam นะครับก็เป็นยี่ห้อพวกที่ขายเครื่องนอนตามห้างที่เราเห็นกันอยู่นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เล่าให้ฟังแบบนี้ก่อน หมอน Memory Foam เนี่ยนะครับเวลานอนเนี่ยอย่างที่ฟ้าบอกเนาะว่าหมอนโชวากับหมอน Memory Foam feeling มันต่างกันนะครับคือ feeling ของหมอน Memory Foam เนี่ยความแข็งเนี่ยนะครับจะใกล้เคียงกับหมอนยางพาราเลยแต่ว่าข้อที่มันแตกต่างก็คือว่าหมอน Memory Foam เนี่ยมันจะมีการกระจายน้ำหนักเนี่ยได้ดีกว่าหมอนยางพาราคือเวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะยุบมันจะยวบได้เยอะกว่าหมอนยางพารานะครับแต่บางคนก็ไม่ชอบ feeling ของหมอน Memory Foam ด้วยความที่ว่า ตัวเนื้อมันอ่ะมันจะมีความหนืดนิดนึงคือเวลามันคืนตัวมันคือมันยุบลงไปแล้วมันจะมีแบบ ความยวบขึ้นมานิดนึงนะครับจะบอกว่าอะไรมันมีความหนืดเวลาเราพลิกตัวครับมันเหมือนกับหมอนมันจะค่อยๆคืนตัวทีละนิดทีละนิดอ่ะมันไม่เหมือนยางพาราที่พอเวลาเราพลิกตัวปุ๊บมันคืนตัวมันเด้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นบางคนน่ะเวลานอนแล้วเวลาเราพลิกตัวแล้วมันแบบมันคืนตัวช้าก็อาจจะแบบไม่ชอบฟีลลิ่งของความหนืดหนืดแต่ว่าโดยรวมนะเวลานอนนะฟ้ารู้สึกว่ามันเป็นหมอนที่กระจายน้ำหนักได้แบบค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็ตัวฟ้าเองเนี่ยรู้สึกว่าโอเคที่สุดนะครับณปัจจุบันณตอนนี้นะครับกับตัว Akemi ตัวนี้นะครับให้เพื่อนๆดูด้านข้าง ก็ด้านข้างของเจ้าตัวนี้เนาะฝั่งแรกเนี่ยจะเตี้ยหน่อยนะครับก็คือจะเตี้ยหน่อยไปเลยอ่ะคือใครที่ชอบนอนหมอนแบบเตี้ยหน่อยเนี่ยก็สามารถนอนฝั่งนี้ได้เลยแต่ว่าส่วนตัวฟ้าเนาะที่ฟ้านอนหมอนสูงนิดนึงเนี่ยฝั่งเนี้ยถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย มันก็สูงกว่าฝั่งเนี้ยแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะมันไม่เหมือนกับหมอนยางพาราที่ฟ้าโชว์ไปในตอนแรกเนาะที่ความสูงมันต่างกันแค่นิดเดียวเองนะครับฟ้าก็เลยไม่ค่อยถนัดนะครับแต่พอมานอนหมอนตัวเนี้ยนะครับเอ้ยมัน มันความสูงอ่ะมันพอได้นะครับแล้วพอเวลานอนลงไปเนี่ยแรงกดที่มันกดลงไปเนี่ยนะครับมันก็ support ได้ดีอีกนะครับ พอมานอนตัวนี้รู้สึกว่า อาการปวดบ่าดีขึ้นนะครับแต่ว่าไม่ได้หายนะต้องบอกว่าไม่ได้หายนะแค่รู้สึกว่าแบบ มันก็บรรเทาได้ระดับหนึ่งนะครับปัจจุบันก็เลยแบบว่าใช้หมอนตัวนี้เป็นหลักเลย โอเคนะครับก็ทั้งหมดที่ฟาสเล่าให้ฟังไปเนาะนะครับก็จะเป็น feeling ส่วนตัวเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับจากหมอนหลายๆใบนะครับที่ฟาสได้เคยใช้มานะครับแต่ว่าก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า จริงๆเรื่องการเลือกซื้อหมอนเนี่ยมันเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะครับแต่ละบุคคลเนี่ยมีลักษณะท่านอนนะครับที่มันไม่เหมือนกันนะครับมีความชอบหมอนในการนอนสูงต่ำเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อหมอนนะครับฟาสแนะนำนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองนอนดูด้วยตัวเองเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับก็รวมๆเนี่ยจะเป็น feeling มากกว่านะครับว่าแบบเอ้ยนอนหมอนยางพาราเนี่ย feeling ให้ความรู้สึกประมาณไหนเป็นยังไงนะครับหมอน memory foam เป็นยังไงเป็นประมาณไหนนะครับก็ให้เพื่อนๆลองไปตัดสินใจแล้วก็ เวลาไปลองเลือกซื้อดูเนี่ยนะครับก็จะได้มีข้อมูลนะครับในการเลือกซื้อเนี่ยที่มันมากขึ้นนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับฟาสก็ฝากเรื่องราวของหมอนที่ฟาสใช้ไว้ประมาณนี้ละกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ให้กับฟาสด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ Eat Fast Play Fast Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ